เมื่อเจอคนใกล้ตัวคิดลบแก้แบบนี้ค่ะ เอาออกจากชีวิตไปเลยค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าถ้ามันง่ายแบบนั้นมันก็ดีสิครู เพราะคนที่คิดลบเนี่ยคือคนใกล้ตัวหนูเอง คนที่เขามีบุญคุณกับเรานี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคือต้องบอกแบบนี้เขาพูดลบเขาคิดลบ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราไม่ได้รับชุดคำพูดเหล่านั้นอ่ะมาใส่ใจ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ใช่คนที่ไม่กตัญญูนะคะ คุณต้องแยกระหว่างความกตัญญูกับชุดคำพูดที่คุณจะรับเข้ามา เราจะต้องเลือกรับชุดความเชื่อที่ถูกต้อง เพราะนั่นคือผลลัพธ์ในชีวิตของเรา แต่ชุดคำพูดอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราไม่สบายใจ เป็นความคิดที่ลบมากๆ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บมาใส่ใจ ทุกคำพูดที่คุณเก็บมาใส่ใจ นั่นคือการที่คุณกำลังโปรแกรมจิต หรือสั่งการไปยังจักรวาลว่าคุณอยากได้สิ่งนั้น สิ่งนั้นมันกำลังเข้ามาในโลกของคุณ เพราะเมื่อไหร่ที่มีคนคิดลบ คนพูดลบ มันจะทำให้คุณเครียด เอาเรื่องนั้นมาใส่ใจ แล้วก็คิดซ้ำคิดวนดึงดูดเรื่องนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ แล้วสุดท้าย